แต่แต่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ สำหรับ อี พี นี้เนาะก็คือแบบแบบ เอส เอ็ม Entertainment พูดเลยนะคะสำหรับ MV ของ aespa ก็คือน้องใหม่จากค่าย เอส เอ็ม นะคะก็คือมีสมาชิก สี่ คนแล้วก็อีก สี่ คนจะเป็น A เอ ไอ นะคะก็คือจะเป็นแบบ เป็นร่างโคลนอีกทีหนึ่งนะ คือง่ายๆคือถ้านับรวมสมาชิก เอ ไอ ด้วย แปด คน นะสำหรับ วงนี้ แต่ว่าสมาชิกจริงๆก็คือ สี่ คนก็คืออีก สี่ สี่ คนที่เหลือที่เป็น เอ ไอ เนี่ย เขาก็จะเอาแบบ character ของทั้ง สี่ คนที่เป็นคนอะ มาทำเป็นอันนี้ก็คือแบบ เลิศก็คือเป็นแบบความล้ำหน้าของ เอส เอ็ม นะคะ ถ้างั้นเราไปดูเพลง Black Mamba จาก aespa ไปเลย let's go อ่ะสำอ่ะสำหรับ สมสมาชิกนะคะก็คือ เราจะเริ่มต้นที่คนแรกค่ะ คาริน่านะคะอันนี้รูปนะคะคาริน่านะคะคนแรกนะคะคนที่สองค่ะจีเซลจีเซลนะคะ คนที่สามค่ะวินเทอร์ วินเทอร์นะคะ แล้วก็คนที่สี่ค่ะนิงหนิงอ่ะก็คือวงนี้เป็นเหมือนวงรวมสัญชาติอย่างหนึ่งนะคะก็คือ มี เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น เกาหลี แล้วก็ จีนนะคะก็คือมี สามสัญชาติด้วยกันนะคะในวงนี้ก็คือแบบ หน้าทุกคนคือ charisma หมดเลยคือแบบ มีความเด่นคือแบบเป็นหน้าที่แบบ คือเขาจะมองผ่านๆก็คือเหมือนกัน แต่ถ้ามามองด้วยเอกลักษณ์ของหน้าจะมีความแตกต่างซึ่งตอนนี้ดิฉันยังแยกไม่ได้ค่ะเพราะว่าแบบ เพิ่งเห็นครั้งแรก เพิ่งเห็นแบบเป็นแบบรูปแบบมานั่งจ้องครั้งแรกนะ แต่สำหรับรูปเดี่ยวๆคือเห็นไปแล้วนะซึ่ง สามารถจำสมาชิกได้ไหมไม่รู้จ้าเพราะว่าแบบ ไม่แน่ใจอ่ะต้องชื่อสมาชิกอ่ะ แป๊บนึงนะ โอเค ถ้างั้นเราไปดูเพลง Black Mamba จาก aespa กันได้เลย Let's go อ่า มีความเป็นแบบ ไฮไฮเทค อืม คารีนา ใช่ปะ คนนี้น่าจะใช่ อืม หนิงหนิงเหรอ คือไม่แน่ใจเรื่องเรื่องใครว่าคนไหนคนคือ ดูแล้วก็แบบ ใครนะ เอส เอ็ม ค่ะโปรดเปลี่ยนมุมกล้องค่ะ มุมกล้องมุมกล้องแบบ มุมกล้องอ่ะ ห่วงศิลปินว่ะ คือที่ คือดีแล้วแหละแต่ว่าอย่างที่ต้องเปลี่ยนอะมุมกล้อง เข้าใจว่าถ้าติ่งอะไม่คิดอะไรหรอกแต่คนอื่นๆอะมันแบบ เข้าใจว่ามันมองอะแล้วมันแบบ มันไปถ่ายแบบตรงนั้นพอดีอะแม่ คือเข้าใจว่ามันแบบไปคือมันไม่ได้เห็นหรอกคือนางก็มี safety ด้วยแต่ว่ามัน ก็ไม่น่าถ่ายมากอะ มันเป็นมุมที่มันเสยขึ้นอะ ตอนนี้คือไม่ได้สนใจคือกำลังด่าเรื่องกล้องอยู่ อุ้ยงูดำ ตังตังเนี่ยเนี่ยเนี่ยมุมกล้องฉันเกลียดมาก เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ย เฮ้ยอันนี้เลิศว่ะ มีความเป็น monster อืม เออคือเข้าใจแบบเอออยากเล่นมุมกล้องแหละแต่ว่าแบบ มุมนี้มันก็ไม่แบบ ร้องไห้ ฉันสงสาร ฉันสงสารสำหรับหลายคนก็ไม่คิดอะไรหรอกฉันก็ไม่ได้คิดแต่ว่าแบบ มันก็แบบ มันก็แบบไอ้นั่นเนาะฉันห่วงอ่ะฉันห่วงลูกสาว อาร์ เอ ไอ แต่สวยทุกคนจริงอ่ะ อ่า เลิศ เฮ้ยเลิศหมดเลยอ่ะ อืม อืม อุ้ยเลิศ เออเลิศ แบบมัมบ้า อืม เออมันก็เป็นความแปลกใหม่ของ เอส เอ็ม Black Mamba ตัวอักษรนะตัวอักษรเหมือน เอส เอ็ม มากเอ้ย อีผีเสื้อนี้ครูคุ้น คุ้น เบื้องหลังข้างหลัง เอ็ม วี Make a Wish อี อีผีเสื้อตัวเมื่อกี้ จ้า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 อย่าเพิ่งโฆษณาอย่าเพิ่งเข้าน้องเออ นะก็คือแบบ คือ เห็นผีเสื้อเมื่อกี้แล้วแบบอ๋อ คือแบบโปรโมทเด็กใหม่ น้องใหม่ก็คือใน เอ็ม วี ผู้ชายเลย โอ้เลิศ เอส เอ็ม เออเลิศแต่มุมกล้องอ่ะ ลูกสาวอ่ะ แต่ความรู้สึกอ่ะ แม่ คาริน่าเอ็กเพื่อนสาวนะคาริน่า feat เพื่อนสาวเนาะ แต่เราคนนอกด้อมถ้าดูก็มันจะรู้สึกงั้นแหละแต่ฉันรู้สึกว่าทุกคนก็แบบ เอ็ม วี ฉันว่าใครนะคนนั้นนะหนิงหนิงป้าไม่แน่ใจก็คือเด่นนะฉันรู้สึกชอบนางนะเอาดีๆ อาคาริน่ามีตรงนี้เนาะ คาริน่า อ่ะฉันว่าหนิงหนิงเออฉันฉันรู้สึกว่าเป็นหนิงหนิงนะฉันว่าใช่แหละต้องเป็นหนิงหนิงแหละเออคือแบบอ่าสำหรับฉันฉันรู้สึกว่าหนิงหนิงคือเลิศ สำหรับทุกคนเลิศหมดแหละแต่ฉันรู้สึกหนิงหนิงอ่ะ มันเลิศอ่ะ คือเลิศทุกคนคือแบบโอ้แต่หนิงหนิงอ่ะ เหมือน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 เป็นแบบ ถ้าเป็นนางงามใช่ป่ะก็คือแบบมีเต็งมงแล้ว เออ จะเรียกอีก็แบบแปลกๆนะ ก็คือนิงหนิงก็คือเป็นแบบ ดาวที่แบบแย่งซีนแบบ จิกมงอะไรประมาณนี้เออนะความรู้สึกนั้นเลยนะคะสำหรับวงนี้คือแบบโอ้ยดีนะดีดีดีแบบโอ้แบบโอ้ my god ดีมากเวอร์นะคะแต่สำหรับ เอส เอ็ม นะคะร้องเรียนหน่อยนะคะสำหรับมุมกล้องนะคะปรับหน่อยนะ คือคือแกก็แบบ อืมห่วงลูกสาวหน่อย นะ ก็เข้าใจแหละว่าคนไม่น่าจะคิดอะไรแต่สำหรับฉันอะฉันรู้สึกว่ามันก็ต้องมีคนในนั่นแหละ เข้าใจปะ คือมุมนั้นมันเป็นมุมที่แบบ คือมีเพื่อนเพื่อนที่ดู เอ็ม วี มาก่อนหน้านี้แล้วก็ดู stage มาก่อนหน้านี้มาบอกฉันมามาบ่นกับฉันเรื่องเรื่องมุมกล้องอะ เยอะมาก คือแบบมันเป็นเรื่องที่แบบ คือคนรอบข้างฉันที่ติ่งอะ คือแบบเออนางบอกว่าแบบ มุมกล้องอะมันเกินไปอะไรประมาณนั้นเออฉันก็แบบพอมาดูจนเออมันเกินจริงแต่ว่าแบบ แล้วก็เออเขาก็มี safety แหละเออก็อนุโลมให้ละกันค่ะนะคะสำหรับ มุมกล้อง เอส เอ็ม นะคะ และการแบบโปรโมทนอสอนะคะกับ เอ็ม วี พี่ชายนะคะคือแบบ แก โปรโมทตอนแรกฉันก็นึกว่าอ๋อมันมันจะมีอะไรใหม่ในแบบ part สองของแบบอัลบั้มสองพันยี่สิบไม่ใช่จ้าน้องสาวเลยจ้าโปรโมทน้องสาวนะคะสำหรับช่องทางการติดตามของคาริน่าเออพูดยาวเนาะ ช่องทางการติดตามของคาริน่าไม่ใช่ช่องทางการติดตามของ aespa นะคะเราจะใส่ไว้ข้างล่างนี้นะคะสุดท้ายนี้นะคะเราก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องPEACHWINKด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ React หน้าค่ะบ๊ายบาย